นานนานเท่าใด กว่าจะเดินทางไกลออกไปพบเจอ เมืองที่
จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีอัตลักษณ์พรั่งพร้อมด้วยวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีจึงได้รับขนานนามว่าล้านนาตะวันออกที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและสายน้ำอันสวยงามประกอบด้วยทิวเขาหลวงพระบางและภูเขาผีปันน้ำทอดผ่านทั้งจังหวัดคิดเป็นพื้นที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ทั้งจังหวัดพื้นที่ของจังหวัดน่านโดยทั่วไปจะมีสภาพพื้นที่เป็นลูกคลื่นรอนชันเกินสามสิบองศาร้อยละแปดสิบของพื้นที่ทั้งจังหวัดส่วนลูกคลื่นลอนลาดตามลุ่มน้ำจะเป็นที่ราบแคบๆระหว่างหุบเขาตามแนวยาวของลุ่มน้ำน่านสาว้าปัวและก่อนเป็นแม่น้ำน่านสายสำคัญไหลไปรวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดน่านมีประชากร สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด คนประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรทำนาข้าวทำพืชไร่เช่นกาแฟและสวนผลไม้ส้มเขียวหวานที่มีชื่อของจังหวัดน่านที่เรียกว่าส้มสีทองด้านอุตสาหกรรมครัวเรือนมีการทอผ้าพื้นเมืองและการทำเครื่องเงินแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า อำเภอ เก้าสิบเก้า ตำบล แปดร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน ยี่สิบเจ็ด ชุมชน มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนเจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่สิบห้า ไร่ หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือประกอบด้วยอำเภอเชียงกลาง อำเภอปัว โดยมีอำเภอทุ่งช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอบ่อเกลือ ที่มีพื้นที่ติดต่อกับเขตเศรษฐกิจพิเศษเสียงฮ่อน หงสา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศตะวันออกประกอบด้วยอำเภอภูเพียง อำเภอสันติสุข โดยมีอำเภอแม่จริมและอำเภอเวียงสามีพื้นที่ติดต่อกับแขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ประกอบด้วยอำเภอนาหมื่น อำเภอนาน้อย อำเภอเวียงสา โดยมีอำเภอนาหมื่นมีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดแพร่ อำเภอนาน้อยมีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดอุตรดิตถ์และอำเภอเวียงสามีพื้นที่ติดกับจังหวัดแพร่ ทิศตะวันตกประกอบด้วยอำเภอบ้านหลวง อำเภอท่าวังผา อำเภอสองแคว โดยมีอำเภอบ้านหลวงมีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา อำเภอท่าวังผา มีพื้นที่ติดกับอำเภอโป่งจังหวัดพะเยา และอำเภอสองแคว มีพื้นที่ติดกับอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ทิศเหนือและทิศตะวันออกมีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นระยะทาง สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีคำขวัญประจำจังหวัดคือแข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง
พิสูจน์หลักฐานจังหวัดน่านยินดีต้อนรับพลตำรวจตรีนีรนาถฉินประสิทธิชัยผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานห้าพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่งจังหวัดน่านมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวนสิบห้าอำเภอได้แก่อำเภอเมืองน่านอำเภอเวียงสาอำเภอนาเมินอำเภอแม่จริมอำเภอสันติสุขอำเภอท่าวังผาอำเภอปัวอำเภอเชียงกลางอำเภอทุ่งช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลืออำเภอสองแควอำเภอบ้านหลวงและอำเภอภูเพียงสถานภาพกำลังพลตำแหน่งทั้งหมด ยี่สิบห้า ตำแหน่ง คนครอง ยี่สิบสาม ตำแหน่ง นักวิทยาศาสตร์สบสี่ หนึ่งนาย นักวิทยาศาสตร์สบหนึ่งถึงสาม จำนวนหกนาย สารวัตรจำนวนหนึ่งนาย รองสารวัตรสองนาย รองสารวัตรห้าสิบสาม สี่นาย ประทวนเก้านาย อัตราว่างสองตำแหน่ง โครงสร้างพิสูจน์หลักฐานจังหวัดน่าน ฝ่ายอำนวยการได้แก่ งานธุรการกำลังพล และงานยุทธศาสตร์ งานพัสดุและงบประมาณการเงิน งานทะเบียนประวัติอาชญากร กลุ่มงานในสังกัดงานตรวจสถานที่เกิดเหตุและงานตรวจพิสูจน์ยาเสพติดแนวทางพัฒนาหน่วยงาน หนึ่ง การประชุมประจำเดือน การเข้าแถวทุกวันจันทร์ การทำกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานข้างเคียง การออกกำลังกายและการฝึกประจำสัปดาห์ การทำกิจกรรมห้าสอกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการอาหารกลางวัน และโครงการติดตั้งถังเก็บน้ำประปาบ้านพักเรือนแถว ได้รับงบประมาณติดตั้งถังน้ำประปาบ้านพักเรือนแถวชั้นประทวนจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทถ้วน งานตรวจสถานที่เกิดเหตุคดีเกี่ยวกับระเบิดไม่มีเหตุ คดีเพลิงไหม้จำนวน ยี่สิบเอ็ด เรื่อง คดีเกี่ยวกับชีวิตจำนวน หก เรื่อง คดีเกี่ยวกับทรัพย์จำนวน สิบแปด เรื่อง คดีจราจรจำนวน สี่สิบห้า เรื่อง และตรวจเก็บวัตถุพยานจำนวน สี่สิบเอ็ด เรื่อง สถิติการตรวจสถานที่เกิดเหตุห้วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สองจุดสองเจ็ด มีการตรวจเตรียมความพร้อมเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนปฏิบัติหน้าที่เพื่อความปลอดภัยตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสอง สถานภาพยานพาหนะที่ใช้ในการตรวจสถานที่เกิดเหตุจำนวนสองคันได้แก่ หนึ่ง รถยนต์โล่ หกเจ็ดแปดสี่สอง กระบะสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้ออายุการใช้งาน เจ็ด ปี ห้า เดือนยางรถยนต์โล่จำนวนสี่เส้นเริ่มเสื่อมสภาพลงเนื่องจากการใช้งาน สอง รถยนต์โล่ สองเก้าเจ็ดหกแปด กระบะสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้ออายุการใช้งานสองปีใช้สนับสนุนการตรวจสถานที่เกิดเหตุและภารกิจอื่นอยู่ในสภาพใช้การได้ดี สาม งานตรวจพิสูจน์ยาเสพติดด้านปริมาณวิเคราะห์จำนวน สามร้อยเก้า ราย ด้านคุณภาพวิเคราะห์จำนวน สองร้อยหก ราย สถิติการตรวจพิสูจน์ยาเสพติดห้วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลงจากปีที่ผ่านมา สิบสี่จุดเก้าสี่ สถานภาพเครื่องมือวิทยาศาสตร์ หนึ่ง เครื่องแก๊สโครมาโตกราฟีจำนวน สอง เครื่องได้รับเครื่องใหม่รอการติดตั้งจำนวน หนึ่ง เครื่อง สอง เครื่องชั่งน้ำหนักไฟฟ้าทศนิยม สี่ ตำแหน่งจำนวน สอง เครื่องและเครื่องชั่งน้ำหนักไฟฟ้าทศนิยม สอง ตำแหน่งจำนวน หนึ่ง เครื่อง งานทะเบียนประวัติอาชญากรบุคคลพ้นโทษ สามร้อยแปดสิบหก ราย สเก็ตภาพคนร้ายไม่มีการจัดเก็บผู้ต้องหาคดีอาญา เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาศาลแขวง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ราย ตรวจสอบประวัติผู้สมัครงานราชการต่างชาติรัฐวิสาหกิจ สามร้อยสี่สิบเก้า ราย ตรวจสอบประวัติงานขออนุญาตอื่นๆด้วยลายพิมพ์นิ้วมือ หนึ่งพั พันหกร้อยสามสิบสาม ราย ตรวจสอบประวัติด้วยชื่อสกุลเลขบัตรประชาชน สองร้อยแปดสิบเก้า ราย สถิติงานทะเบียนประวัติอาชญากรห่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มจากปีที่ผ่านมา ศูนย์จุดเก้าเก้า ยกระดับการให้บริการยิ้มแย้มกริยาสุภาพอ่อนโยนทักทายต้อนรับประชาชนเน้นการบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวและเพิ่มช่องทางการติดต่อประสานงานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ปัญหาข้อขัดข้อง หนึ่ง พิสูจน์หลักฐานจังหวัดน่านขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างรั้วและป้ายอาคารที่ทำการเนื่องจากภายในอาคารที่ทำการมีห้องเก็บของกลางยาเสพติดและทรัพย์สินของทางราชการอาจทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อทรัพย์สินของทางราชการได้ สอง รถยนต์โล่ หกเจ็ดแปดสี่สอง ใช้สำหรับการตรวจสถานที่เกิดเหตุมีอายุการใช้งาน เจ็ดปีห้าเดือนได้ทำการเปลี่ยนยางรถยนต์โล่เมื่อ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันยางรถยนต์โล่เริ่มเสื่อมสภาพจากการใช้งานเนื่องจากพื้นที่จังหวัดน่านส่วนใหญ่เป็นทางลาดชันและภูเขาทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางรถเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทางราชการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดน่านจึงขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการเปลี่ยนยางรถยนต์จำนวนสี่เส้นพิสูจน์หลักฐานจังหวัดน่านขอจบการนำเสนอขอขอบคุณครับ